ครับ นี่ครับ ใบยอนะครับ ประมาณแปดเก้าใบ อันนี้คุณแม่นี่ เป็นเบาหวานนะครับยี่สิบปีหายครับ ครับ แล้วก็นี่ นี่เป็น มะตูมนะฮะที่ว่านี่มะตูมใช่ไหม เราก็ล้าง ล้างแบบนี้ ล้างให้สะอาดครับผม ล้างให้สะอาดสะบัดให้แห้งนะครับ แล้วก็มะตูมก็ล้างให้สะอาด นะล้างให้สะอาดใส่หมดห่อเลยนะครับ สิบเก้าบาทเองใส่หมดห่อ เก้าบาทเนี่ยล้างไป พอล้างเสร็จเนี่ยเราก็ใส่หม้อนี้ใช่ไหม ใส่ลงไปนี้ใช่ไหมเอาฉีกหน่อยก็ได้นะฉีกหน่อย ฉีกหน่อย ฉีกหน่อยให้มันเล็กหน่อยครับ จริงหม้อใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับอันนี้เอาหม้อแค่นี้พอ ฉีกไว้อย่างนี้นะครับ ฉีกไปเลยครับยังไงก็ได้ให้มันอยู่ในนี้แหละ อันนี้มะตูมที่ใส่หมดเลยนะเก้าบาทล้างให้สะอาด ใส่ลงไป เสียดายครับเดี๋ยวกลัวจะ ไม่มีใครรู้ฮะอันนี้จริงๆเลยนะครับหายมาแล้วนะครับก็เอาน้ำสะอาดนะครับน้ำ น้ำ น้ำกรองนะใส่ลงไป